เอ้ยเกิดมามีปืนเลยเหรอ
ฝนนี้ไม่เคยจะโผล่หน้าโผล่ตามาให้เห็น
ไม่เทพเป็นเลยเหรอวะ
อันนี้ไม่ได้เล่นนานแล้วเหรอ
เออ ก็มามาหายหายอะครับ
เออเพราะว่าไอชุบชีวิตเนี่ยมันก็มานานแล้วนะ แต่ว่านี่ไม่ได้เล่นนานมากเลยเนี่ย
no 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 ยังไม่ได้เล่นดราก้อนบอลไง
ไม่อีเวนท์ที่แล้วมันก็มีชุบชีวิต
ก็มีแต่มันต้องมีเสาไง
ไม่จำเป็น
เสาอากาศ
มันมีบัตรเกิดให้เลย
เออเสาเรียก เสาเรียกคนตายอะ
เก็บเหรียญเก็บเหรียญเก็บแก้วเร็ว
มันมีบัตรเกิดตั้งแต่อีเวนท์ที่แล้วแล้ว
anyway anyway
เก็บลูกแก้วเร็ว
ผมเก็บไปแล้วลูกนึงฮัลโหลแป๊บนึงดิใจเย็นๆดิคุณผู้หญิง
ผมผมเน้นทิม
ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น
อะไรคือระเบิดเขียวๆวะ
ออกหน้าแม่งเลย
ทีมบอท
มัน
ไม่ยิง
ไม่นับนะ
คืออะไรวะ
มันเป็นเรดาร์เอาไว้หา
เรดาร์